หยาดน้ำหนึ่งหยด ก่อตัวเป็นมหาสมุทร ความตั้งใจเล็กๆ ก่อเกิดชะตาชีวิตใหม่ เคยไหมคะ เรามองคนบางคนแล้วรู้สึกว่าทำไมเขาถึงไปได้ไกลจัง ทั้งที่ถ้าเทียบกัน เขาไม่ได้ฉลาดกว่าเรา ไม่ได้มีฐานะดีกว่า ไม่ได้มีโอกาสพิเศษอะไรเลยด้วยซ้ำ แต่ในขณะที่เรายังย่ำอยู่กับที่ เขากลับค่อยๆเติบโตทีละก้าว ทีละปี อย่างมั่นคง นิ่ง และแน่วแน่ จนวันหนึ่งเรามองเขาไม่เห็นแม้เงา ดิฉันเคยเชื่อว่า คนเก่งต่างจากเราตรงที่เขามีของวิเศษบางอย่าง แต่เมื่อได้เข้าใกล้พวกเขามากขึ้นเรื่อยๆ ฉันกลับพบว่า พวกเขาไม่ได้มีอะไรที่วิเศษ แต่มีบางอย่างที่เล็กมาก จนเรามองไม่เห็น นั่นคือจุดเล็กๆ ในพฤติกรรม ความคิดและการตัดสินใจ ที่ดูธรรมดา แต่ถ้าทำซ้ำๆ มันจะกลายเป็นความต่างมหาศาลระหว่างคนธรรมดากับคนที่เติบโต เรื่องใหญ่ไม่ได้เริ่มจากคำประกาศ แต่มักเริ่มจากเสียงในใจเงียบๆ ที่เลือกจะทำสิ่งที่ควรทำแม้ไม่มีใครเห็น และจุดเล็กๆ แบบนี้ ดิฉันจะชวนคุณไปสำรวจด้วยกันในตอนนี้ค่ะ จุดเล็กๆ ที่ 1 คนเก่งมักถามตัวเองเก่งกว่าที่เราคิด คนธรรมดาใช้ชีวิตด้วยการตอบคำถาม แต่คนเก่งใช้ชีวิตด้วยการตั้งคำถาม ลองนึกภาพเช้าๆวันจันทร์ที่เราตื่นมาแล้วรู้สึกหมดแรง สิ่งที่เรามักถามตัวเองก็คือ วันนี้ต้องทำอะไร มีอะไรค้างอยู่บ้าง เขารอให้ฉันส่งงานหรือยัง คำถามเหล่านี้คือคำถามของการเอาตัวรอด ไม่ผิด แต่มันไม่พาเราไปข้างหน้า ในขณะที่คนเก่งมักถามคำถามที่ลึกกว่านั้น เช่น สิ่งที่ฉันทำอยู่ มันพาฉันเข้าใกล้สิ่งที่ฉันอยากเป็นไหม หรือแม้แต่ ฉันกำลังใช้เวลาหรือแค่ฆ่าเวลา คำถามเล็กๆ เหล่านี้อาจไม่เปลี่ยนชีวิตทันที แต่มันค่อยๆ ปรับทิศทางของจิตใจ ให้เราไม่หลงทาง แม้กำลังเดินอยู่ในเส้นทางที่วุ่นวาย ขงเบ้งเคยเขียนจดหมายเตือนใจเล่าปี่ว่า ผู้ที่ยึดถือความเร่งรีบมักพลาดในรายละเอียด ผู้ที่ยึดถือความรอบคอบมักถึงเป้าหมายแม้ช้ากว่า ความรอบคอบไม่ได้หมายถึงความช้า แต่คือการมีเวลาหยุดถามตัวเองก่อนจะวิ่ง คำถามที่ดีไม่ได้ให้คำตอบ แต่มันให้ทิศทางของใจ และคนเก่งคือคนที่ฝึกถามตัวเองจนกลายเป็นนิสัย ไม่ใช่เพื่อหาข้อแก้ตัว แต่เพื่อหาความจริงในใจตนเอง จุดเล็กๆที่ 2 คนเก่งไม่กลัวเริ่มต้นใหม่ หลายคนติดอยู่ในสิ่งที่ไม่เหมาะกับตัวเอง แค่เพราะ ฉันเริ่มไปแล้วจะถอยยังไงล่ะ ฉันทุ่มมาเยอะจะยอมทิ้งได้ยังไง คนอื่นจะมองว่ายังไงถ้าฉันเริ่มใหม่ แต่คนเก่งมักกล้าถอยในวันที่ควรถอย และกล้าเริ่มต้นใหม่ในวันที่รู้ว่าทางเดิมไม่พาไปไหน มีคำกล่าวว่า ความกล้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การเดินต่อ แต่คือการกล้ายอมรับว่าฉันควรเปลี่ยนทาง สุมาอี้ แม่ทัพผู้ฉลาดและนิ่งเฉียบ เคยแสร้งป่วย ไม่ยอมแสดงฝีมือตลอดหลายปี คนทั้งเมืองมองว่าเขาขลาด แต่เขารอ รอวันที่จังหวะพร้อม รอวันที่เขาสามารถเริ่มต้นในเกมที่เขาควบคุมได้ คนธรรมดากลัวสายตาคนอื่น แต่คนเก่งเกรงใจอนาคตของตนเอง การเริ่มใหม่อาจต้องแลกกับการเสียหน้า แต่ไม่เริ่มเรากำลังแลกอนาคตกับความสะดวกสบายปลอมๆ ดิฉันเคยถามตัวเองว่า ที่ฉันอยู่ตรงนี้ เพราะฉันอยากอยู่ หรือเพราะไม่กล้าไป และนั่นคือคำถามที่ทำให้ฉันเริ่มเขียนบทแรกของPODCASTนี้ การเริ่มใหม่ไม่จำเป็นต้องเริ่มใหญ่ แค่เริ่มตรงที่ถูกก็เพียงพอแล้ว เพราะคนที่ยอมก้าวเล็กๆใหม่อีกครั้ง ย่อมดีกว่าที่วิ่งผิดทางต่อไปเรื่อยๆ จุดเล็กๆที่ 3 คนเก่งไม่ต้องรีบพูดเสมอ ในห้องที่เสียงดังที่สุด เสียงของคนเก่งมักจะช้าที่สุด เพราะเขาไม่ได้พูดเพื่อแย่งพื้นที่ แต่พูดเมื่อรู้ว่าสิ่งที่พูดมีน้ำหนัก เคยไหมคะ ที่คุณอยู่ในห้องประชุม แล้วมีคนรีบพูดเร็ว พูดก่อนใส่ไอเดียตลอด ดูเหมือนเขาคือคนที่ขับเคลื่อน แต่บางครั้งคนที่นั่งฟังเงียบๆ กลับเป็นคนที่เข้าใจทั้งหมด มีคำกล่าวในตำราพิชัยสงครามว่า ผู้ที่พูดก่อน เปิดไพ่ของตนก่อน ผู้ที่ฟังก่อน รู้ไพ่ของคนอื่น ขงเบ้งเคยเป็นเช่นนั้น ในสนามศึกเขาไม่เคยรีบวางหมาก เขานั่งอยู่ในกระโจมเล็กๆ ฟังรายงานจากแม่ทัพหลายสาย เขาฟังจนรู้ว่าศัตรูไม่ได้แข็งแกร่ง แค่เสียงดัง การฟังจึงไม่ใช่ความเงียบเฉย แต่คือการตั้งใจดูจังหวะ ดูใจ ดูทิศทาง และเมื่อเขาพูด ทุกคำจึงคมเหมือนดาบในเงามืด คนธรรมดามักพูดเพื่อให้คนอื่นเข้าใจตน แต่คนเก่งฟังเพื่อเข้าใจคนอื่นก่อน จุดเล็กๆที่ 4 คนเก่งรู้ว่าเหนื่อยไม่ใช่ศัตรู ในโลกที่เราถูกสอนว่า ต้องทำงานให้ smart ไม่ใช่ทำงานหนัก บางครั้งเราก็เผลอเชื่อไปว่า ความเหนื่อยคือความล้มเหลวในการจัดการชีวิต แต่คนเก่งกลับไม่กลัวคำว่าเหนื่อย พวกเขาไม่ใช่คนที่ไม่เหนื่อย แต่คือคนที่เข้าใจความเหนื่อยและอยู่กับมันอย่างไม่ตื่นกลัว เพราะเขารู้ว่า ความเหนื่อยคือราคาของบางสิ่งที่มีค่า ไม่ใช่สัญญาณว่าต้องหยุด แต่คือสัญญาณว่าฉันกำลังก้าวพ้นเขตสบายเดิมๆ มีเรื่องเล่าว่า ในคราวที่โจโฉต้องถอยทัพ ทหารหมดกำลังใจอย่างหนัก แต่โจโฉกลับพูดกับแม่ทัพว่า ทหารที่เดินในแสงแดดย่อมกระหายน้ำ แต่คนที่เห็นภาพปลายทางจะไม่หยุดแม้เท้าเปื้อนฝุ่น คนธรรมดาเหนื่อยแล้วหยุด คนเก่งเหนื่อยแล้วถามตัวเองว่าเหนื่อยเพราะอะไร ถ้าเหนื่อยเพราะยืนผิดที่เขาเปลี่ยนทิศ ถ้าเหนื่อยเพราะกำลังปีนเขาที่ใช่ เขาจะพักแล้วปีนต่อ พวกเขาไม่พยายามหลีกเลี่ยงความเหนื่อย แต่จัดการมันด้วยความเข้าใจ และความเข้าใจคือพลังที่นุ่มลึกกว่าแรงใจใด ๆ จุดเล็กๆที่ 5 คนเก่งให้ความสำคัญกับสิ่งเล็กมากกว่าสิ่งใหญ่ คนธรรมดามักมองหาสิ่งยิ่งใหญ่ แต่คนเก่งคือผู้ที่ไม่ปล่อยให้เรื่องเล็กผ่านตา เหมือนปราชญ์ที่เดินผ่านสวน เขาจะไม่ชมแค่ดอกไม้บาน แต่สังเกตแม้แต่หยดน้ำที่หล่อเลี้ยงราก การเปลี่ยนแปลงใหญ่ไม่เคยเริ่มจากปรับทั้งระบบ แต่มักเริ่มจากการตื่นให้ตรงเวลา การจดบันทึกวันละหน้า การฟังให้จบก่อนพูด สิ่งเหล่านี้ดูเล็กจนเราเผลอคิดว่าไม่สำคัญ แต่ลองปล่อยให้เรื่องเล็กพอกพูนสัก1 ปี แล้วคุณจะเห็นภาพใหญ่ที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ในสามก๊กเล่าปี่ไม่เคยดูถูกคนธรรมดา แม้ชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งมีใจรักประชาชน เขาก็เชิญมาเป็นขุนนาง เพราะเขารู้ว่า รากที่ลึกทำให้ต้นไม้ใหญ่มั่นคง ไม่ใช่ใบที่ใหญ่โตสวยงาม คนเก่งจึงไม่รอวันสำคัญ แต่ให้ความสำคัญกับทุกวัน จุดเล็กๆที่ 6 คนเก่งแพ้อย่างสง่างาม โลกนี้มีคนที่ไม่เคยแพ้อยู่จริง แต่พวกเขามักแพ้ในใจแบบที่ไม่เคยยอมรับ ในทางกลับกัน คนเก่งจริงๆ กลับไม่กลัวคำว่าแพ้ แต่เรียนรู้ที่จะแพ้ด้วยเกียรติและยืนขึ้นด้วยสติ ขงเบ้งแม้เป็นยอดปราชญ์ก็เคยพ่ายในสนามรบ เคยตัดสินใจผิดพลาด เคยเสียคนสำคัญเพราะความลังเล แต่เขาไม่ซ่อนมัน เขียนบันทึกยอมรับและเรียนรู้จากมันด้วยใจสงบ คนธรรมดาเมื่อผิดจะหาข้อแก้ตัว แต่คนเก่งกลับหาความจริง เพราะพวกเขารู้ว่า ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จบของเกม แต่คือข้อมูลลับของอนาคต คนเก่งไม่จำเป็นต้องชนะเสมอ แต่พวกเขาไม่แพ้ซ้ำแบบเดิม ซูมาอี้เคยถูกใส่ร้าย ถูกลอบฆ่า เขาแสนยอมเสียเกียรติ เสียโอกาส เพื่อรักษาชีวิต และรอเวลาที่จะชนะอย่างยั่งยืน การยอมรับความแพ้ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือเครื่องหมายของจิตใจที่แข็งแกร่ง
จุดเล็กๆที่ 7 คนเก่งจัดลำดับความสำคัญด้วยใจไม่ใช่แค่สมอง บางครั้งเราทำอะไรได้ถูกขั้นตอน แต่กลับรู้สึกผิดทิศทาง เพราะแม้สมองจะเก่งจัดการ แต่ถ้าไม่มีใจคอยชี้เข็ม เราก็แค่หมุนวนอยู่ในงานที่ไม่มีความหมาย คนธรรมดามักถามว่า อะไรเร่งด่วนที่สุด แต่คนเก่งจะถามว่า อะไรสำคัญที่สุด ต่างกันเพียงเสี้ยวคำถาม แต่ผลลัพธ์ต่างกันเป็นปีแสง ขงเบ้งเคยวางแผนศึกหลายสิบครั้ง แต่เขาไม่เคยเลือกตามความเร่งด่วนของสถานการณ์ เขาเลือกตามสิ่งที่หัวใจแห่งรัฐต้องการ ในคราวศึกกับสุมาอี้ แม้ศัตรูเคลื่อนพลรุกไล่ แต่ขงเบ้งกลับให้แม่ทัพถอยกลับไปสร้างขวัญและศรัทธาให้ชาวบ้านก่อน ใครๆก็ว่าเขาเสียเวลา แต่ในใจเขารู้ว่า การมีทัพที่แข็งแกร่งต้องเริ่มจากใจราษฎรที่มั่นคง คนเก่งจึงไม่ทำเพียงเพราะต้องทำ แต่ทำสิ่งที่ตอบสนองแก่นแท้ของเป้าหมายชีวิต พวกเขาไม่ได้ยุ่งเพื่อให้รู้สึกมีค่า แต่จัดลำดับเพื่อไม่หลงทาง จุดเล็กๆที่ 8 คนเก่งรู้ว่าไม่รู้ไม่ใช่จุดก่อน หลายคนพลาด เพราะกลัวคนอื่นรู้ว่าตัวเองไม่รู้ แต่คนเก่งไม่กลัวคำว่าไม่รู้ เพราะพวกเขาเข้าใจว่า การยอมรับว่าไม่รู้คือประตูสู่การเรียนรู้ ในคราวหนึ่ง ขงเบ้งเคยเดินทางไปหาผู้เฒ่าบ้านป่าที่ไม่มีใครรู้จัก แม้ตัวเองจะเป็นมหาปราชญ์ของแผ่นดิน เขานั่งฟังนิทานโบราณของชายชรา เพื่อเข้าใจความคิดของชาวบ้าน ผู้เฒ่าถามเขาว่า ท่านอ่านตำรามากมาย แล้วรู้หรือไม่ว่าความคิดของคนที่หิวคืออะไร ขงเบ้งตอบว่า ข้าไม่รู้ ข้าอยากรู้จึงมาที่นี่ คำตอบนั้นทำให้ชายชรายิ้ม และเปิดคำสอนอีกชุดหนึ่งให้เขาฟัง คนธรรมดากลัวเสียหน้า แต่คนเก่งกลัวเสียโอกาส พวกเขายอมรับความไม่รู้ เพราะรู้ว่ามันชั่วคราวถ้าพร้อมจะเรียน และเมื่อรู้ว่าตัวเองไม่รู้ ก็ไม่มีอัตตามาบดบังปัญญาอีกเลย จุดเล็กๆที่ 9 คนเก่งไม่ปล่อยให้ความรู้สึกชั่ววูบทำลายภาพรวมชีวิต
ในวินาทีที่อารมณ์พุ่งขึ้นสูง คือจังหวะที่ความพังทลายอยู่ใกล้ที่สุด แต่คนเก่งจะไม่ตัดสินใจในตอนที่ใจยังสั่น เหมือนคนเรือที่อยู่กลางคลื่น เขาไม่หันหัวเรือในตอนพายุ เขาจะจับหางเสือไว้แน่น ๆ รอให้ลมเบาลง แล้วค่อยตัดสินใจ มีเรื่องเล่าว่า สุมาอี้เคยถูกราชสำนักสั่งประหารแบบไม่มีเหตุผล เขาถูกป้ายสีว่าเป็นกบฏ ในขณะที่แม่ทัพคนอื่นโกรธแค้นจนลุกฮือ สุมาอี้กลับนิ่ง เขาเพียงแต่ส่งสารตอบว่า ข้ายอมรับทุกคำพิพากษา แต่ขอให้ตรวจสอบด้วยใจเป็นธรรม การนิ่งในวันนั้นช่วยให้เขาไม่ต้องฆ่าคน ไม่ต้องก่อกบฏ และสุดท้ายเขาได้ขึ้นเป็นขุนนางสูงสุด คนธรรมดาตัดสินใจเพราะรู้สึก แต่คนเก่งรอจนรู้เหตุผล อารมณ์ชั่ววูบคือบททดสอบสำคัญที่คัดคนออกจากกันโดยไม่ต้องใช้ดาบ
จุดเล็กๆ ที่10คนเก่งไม่เคยหยุดฟังตัวเอง ในโลกที่เสียงดังทุกทิศ คนส่วนใหญ่ลืมไปว่ามีอีกเสียงหนึ่งที่สำคัญที่สุด คือเสียงของตัวเอง คนเก่งไม่ปล่อยให้โลกภายนอกเป็นผู้กำหนดคุณค่าภายใน เขาอาจฟังคนมากมาย รับคำแนะนำ รับคำวิจารณ์ แต่สุดท้ายเขาจะกลับมาเงียบเพื่อถามตัวเองว่า ฉันยังเป็นฉันอยู่หรือเปล่า ฉันกำลังทำเพราะใจรัก หรือทำเพราะต้องแข่งกับใคร ฉันยังเชื่อในสิ่งที่ฉันเชื่ออยู่หรือไม่ ขงเบ้งในบั้นปลายชีวิตเคยเขียนจดหมายถึงลูกชายว่า เจ้าจงเป็นคนดีแม้อยู่ในโลกที่วุ่นวาย จงฟังคนให้มาก แต่จงฟังหัวใจตนให้มากกว่า ไม่มีใครรู้ว่าเรากำลังหลงทางเท่ากับตัวเราเอง คนธรรมดาวิ่งไปข้างหน้าโดยไม่ได้ฟังหัวใจ แต่คนเก่งฟังหัวใจจนรู้ว่าจะวิ่งต่อไปหรือควรหันไปอีกทาง เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้ชีวิตลึกไม่ใช่ความเร็ว แต่คือความซื่อตรงต่อตัวเอง สุดท้ายแล้ว เส้นทางของคนเก่งอาจเริ่มจากคำถามว่า ฉันเป็นใคร บางทีสิ่งที่แยกคนธรรมดาออกจากคนเก่ง ไม่ใช่พรสวรรค์ ไม่ใช่ต้นทุน ไม่ใช่โอกาส และไม่ใช่โชค แต่เป็นการเลือกเล็กๆ ที่เขาตัดสินใจซ้ำๆ เลือกที่จะเงียบแทนที่จะรีบพูด เลือกที่จะฟังแทนที่จะรีบด่วนสรุป เลือกที่จะถามตัวเองแทนที่จะก๊อปคำตอบของใคร
เลือกที่จะยอมไม่รู้ แทนที่จะแสแสร้งว่ารู้ และบางครั้งก็แค่เลือกที่จะเดินต่อ แม้ใจยังกลัว 10 จุดเล็กๆ ที่ว่ามาไม่ใช่นิยามของความเก่ง แต่คือเบาะแสของคนที่มีความกล้าจะเปลี่ยนชีวิตตัวเอง คนเก่งไม่ใช่คนที่ไม่พลาด แต่เป็นคนที่เมื่อพลาด เขายังไม่หลงลืมหัวใจของตน โลกวันนี้เราต่างได้ยินเสียงมากมาย ที่บอกให้เราเป็นแบบนั้น เป็นแบบนี้ เก่งให้เร็ว สำเร็จให้ไว หรือชนะให้ทุกคนยอมรับ แต่เสียงหนึ่งที่คนเก่งไม่เคยปิด คือเสียงเล็กๆ ที่ถามตัวเองว่า ฉันยังเป็นฉันอยู่ไหม ฉันกำลังเติบโตหรือแค่ดิ้นให้ดูเก่ง ฉันต้องการอะไรจริงๆ ในวันที่ไม่มีใครมองเห็น คำตอบของคำถามเหล่านี้ไม่มีใครตอบแทนเราได้ แม้แต่ฉันก็ทำได้แค่ถามให้คุณฟัง แต่ถ้าคุณเงียบพอ นานพอ คุณจะได้ยินเสียงบางอย่างจากข้างใน และเมื่อได้ยินมันจะพาคุณเดินต่อ ไม่ว่าในจังหวะที่ล้ม หรือในจังหวะที่โลกเงียบเกินไป หากวันนี้คุณยังรู้สึกธรรมดา ยังรู้สึกไม่เก่งพอ ยังสับสน ยังเริ่มต้นผิด ยังกลัวจะผิดอีก ขอให้รู้ไว้ว่าไม่เป็นไรเลย การจะกลายเป็นคนเก่ง ไม่ใช่เรื่องที่ต้องรีบ แต่เป็นเรื่องที่ค่อยๆ ตรงกับตัวเองมากขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่เดินทางร่วมกันจนถึงจุดนี้ ถ้าบางคำวันนี้ทำให้คุณหยุดคิด ทำให้คุณอยากฟังเสียงข้างในของตัวเองมากขึ้น ขอให้จุดเล็กๆนั้นเป็นไฟดวงหนึ่ง ที่แม้เล็กแต่สว่างพอจะพาคุณข้ามคืนที่มืดที่สุดไปได้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า ระหว่างนี้ขอให้คุณไม่ลืมฟังตัวเอง เพราะในความเงียบที่สุด เราอาจได้ยินคำตอบที่ชัดที่สุดจากหัวใจเราเอง